สวัสดีครับมาพบกับผมนายรักต้นไม้เช่นเคยครับ วันนี้นายรักต้นไม้จะพาเพื่อนๆมาดูต้นพยุงอายุเจ็ดปีครับท่านผู้ชมของนายรักต้นไม้ที่ปลูกต้นแรก จะต้น โตต้นสวยงามแค่ไหนเนาะนะครับเราจะมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับว่าต้นพยุงอายุเจ็ดปีถ้าท่านผู้ชมปลูกแล้ว มันจะได้เหมือนของนายรักต้นไม้หรือเปล่านะครับแล้วปลูกอยู่ในพื้นที่แบบไหนนะครับเราจะไปติดตามชมกันเลยครับ โอ้ว้าวโอ้ my god นะครับ อันนี้ต้องใช้คำว่าโอ้ว้าว and my god เลยทีเดียวครับท่านผู้ชม นายรักต้นไม้ไม่ได้ใช้คำนี้ นานมากนะครับท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าว่า ต้น ที่ถ่ายให้เห็นทีแรกๆนี้นะครับ เป็นต้น ใช้ มือกำได้เลยครับท่านผู้ชม หลวมด้วยครับ ต้นเล็กนิดเดียวครับอายุเจ็ดปี ปลูกห่างกันแบบนี้ครับท่านผู้ชมตอนนั้นยังไม่มี ความรู้อะไรนะครับ ห่างแค่ เมตรหนึ่งเท่านั้นครับท่านผู้ชมอันนี้ ต้นที่อยู่ข้างกันนี้คือต้น อายุเจ็ดปีเช่นกัน ถ้าเป็นพยุงนะครับเขาจะชอบมี น้ำตาของ ต้นไม้นะครับที่ ออกมาแบบนี้เป็นเกล็ดสีดำนะครับเป็น ยางสีดำอายุเจ็ดปีเดี๋ยวท้ายๆคลิปนายรักต้นไม้จะ ไปโอบกอดดูนะครับเทียบกับตัว ของนายรักต้นไม้เองนะครับว่า มันต้นใหญ่แค่ไหนเนาะ อันนี้ให้ท่านผู้ชมได้ รับชมต้นของเขา เต็มๆนะครับ ถ้า นายรักต้นไม้ตัดกิ่งออกนั้นออกแต่งกิ่งให้เขาตั้งแต่ทีแรกครับท่านผู้ชม จะเป็นต้นที่ ตรงขึ้น ไปสวยงามมากๆครับ อันนี้ก็ ช่วง ต้นระหว่างพื้นนะครับ ตั้งแต่ตอนะครับ ลำ ขึ้นไปตรงถึงต้น กิ่งก้านที่เขาแยกออกไป สูงน่าจะได้สามเมตร ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ แตกกิ่งออกไปแล้วครับ กิ่งของเขาก็ค่อนข้างสมบูรณ์ครับต้นนี้ กิ่งจะไม่หักครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่านายรักต้นไม้ปลูกใกล้กับต้นมะพร้าวครับ ปลูกอยู่ในพื้นที่บ้านนั่นเองแล้วก็มีต้น อื่นๆด้วยครับมีต้นสะเดา สะเดาก็สูงชะลูดขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้ในพื้นที่ของบ้านนะครับ กะว่าปลูกต้นไม้ต้นนี้นะครับจะทำเป็นบ้านต้นไม้ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมในคลิปต่อๆไปนะครับตอนนี้ขอเก็บเงิน แล้วก็ หางบประมาณในการก่อสร้างบ้านต้นไม้ เพื่อที่จะเป็นบ้านพักให้กับ เพื่อนๆนะครับแฟนคลับนายรักต้นไม้นะครับเวลามาพักบ้านจะมอบบ้านต้นไม้ให้พักเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ มาดูกันครับท่านผู้ชมว่า นายรักต้นไม้จะ ไปโอบกอด ระหว่างต้นไม้สองต้นนี้นะครับอายุเจ็ดปีนะครับ นี่นะครับ โอบกอดได้แบบ น่าจะได้สองต้นนะครับอันนี้ต้นของ นายรักต้นไม้เป็นคนค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าก็เป็นนักกีฬา เพาะกายมาก่อนเนาะนะครับอันนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมได้เห็นแล้วนะครับว่า อายุเจ็ดปี ต้นใหญ่มากๆนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมที่กำลังจะปลูกต้นไม้กันในฤดูฝนนี้นะครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้นายรักต้นไม้ด้วยนะครับเจอกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ สำหรับพยุง-อายุเจ็ดปีสวัสดีครับ